เปิดมาก็เอาเลย โอเคครับผม ผมเล่นเป็นทีมเหมือนเดิมนะ โอเค ปีไปภาคที่สองโอเค <laughs> คุณจะพูดอะไรวะเนี่ย โอเค พืชหน้าผมมือไปหน่อยนะ เออก็มาเล่นในห้องดีกว่า มันค่อยอันนั้นหน่อย เสียงค่อยเข้าค่อยอันนั้นหน่อย โอเค มันมันตีนอะ ขอสักคลิปแล้วกันวันนี้ แต่น่าจะลงดึกเลยล่ะ อัพยากยากโอ้ YouTube นี่เป็นเป็นอะไรอัพคลิปยากมากครับผมบอกตรงนะ เขาน่าจะทำให้มันปรับอัพง่ายๆนะเออคิดดูอัพยากขนาดไหนบ่นไปเยอะละมาผมเล่นกับใครวะเนี่ยอ่านไม่ออกเหมือนเดิมย่าย่าเอ้ยมีคนพูดว่ะ ผมไม่ได้ยินเสียงเขาหรอกนะ บอกตรงๆ <coughs> เพราะว่าผมเปิดเสียงดังไม่ได้แต่เสียงผมไม่เข้าอ่ะ เอาเป็นว่าผมไม่สนใจเสียงเขาก็แล้วกัน ปิดเสียง ปิดเสียงเขาแล้วกันนะ ปิดโหมดอะอะไรของมึงอะน่าจะได้ยินน่าจะได้ยินเสียงกันอยู่นะ โอเค ผมเปิดเพลงดังคลิปก่อนผมอัดคลิปแรกไว้นะมัน มันเสียงดังจนไม่ได้ยินเสียงผมอะโอเคแล้วไม่เห็นหน้าตัวเองเลย <laughs> เมื่อตื่นไปสักไม่ไรแล้วเอาจอมานี่หน่อย <coughs> ไปด้วยกันวะถ้ามึงจะติดตามขนาดนี้นะผมไม่เอาแล้ว ซ้ายเดี่ยวคือดีงาม ของน่าจะหมดก่อน เอ้าทำไมไม่วิ่ง โอ้ยเสียเสียโอ้กระตุกอีก กระตุกอีก โอ้ขอไปผมโทรศัพท์ โทรศัพท์รุ่นไม่มีคุณภาพเท่าไหร่อะไรแป๊บๆไอสัตว์เอาปืนให้กูดิไอ้เหี้ยดาวก็รอบดาวก็รอบใช่ไหมนั่นแหละฮะมึงของดีเอ้ากูยิงชิบหายแล้วรอเป้าเลยไอ้เหี้ยเปิดมาก็จัดหนักจัดเต็มเลยเฮ้ยอะไรแป๊บๆไอ้เหี้ยไอสัตว์จริงดิโอ้ยสวยกับพี่ผมกดไลค์ให้กับคุณเพราะว่าคุณแม่นมากอ่ะกระตุกก็ไหมอย่ากระตุกสิเกมกูตีนว่ะ <laughs> ไม่ใช่เกมนะเครื่องกูแล้วกูตีนเปลี่ยนถือนี้ดีกว่าโอเคถือทำแมวอะไรดาวก็ออกไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่แล้วอะไรวะลูกพี่อะไรวะสัตว์เลือกเทอะอะอะไรวะ อ๋อแหลกแหลกแหลก เฮ้ยเอานี้ดีกว่าวะ เอ เค น่าจะดีกว่าโอเค ไว้มัน เอ เค หรือเปล่าไม่รู้เรียกไปก่อน อ๋อได้แม็กเพิ่ม ปืนอะไรวะ แม่งมึงอย่างนี้ไงกูอยากเล่นแทบทุกปืนไงมึงมากูอย่างนี้ รถเที่ยเอ้ยหนวกหูเนี่ย เฮ้ยเห็นคนเห็นคน ไปทำอะไร นี่ที่คำว่าคำนี่ที่คำ พูดที่อะไรวะช่างแม่งกูข้ามตายแล้วโอเค กูจะฆ่าตายแม่งยิงตั้งหลายแม็กเฮ้ยโอ้โหเพื่อนกู เพื่อนเพื่อนกูเจอแล้ว เพื่อนกูอันตรายแล้ว กูอยู่นี่กูไม่อันตรายหรอวะไปก่อนดีกว่า ไม่ว่าตรงไหนก็อันตรายทั้งนั้น อยากวิ่งไปเก็บของวะไปดีไงวะ ไปไหนไปไหนพี่ไอสัตว์เห็นคนเห็นคน อืมกูได้สูตรแล้วเป็นไงล่ะ <laughs> ได้ ได้แต่จอบไหลหลังเขาประเด็นนะ โอเคตายหายกูหน่อย ปืนกูหมดไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว หวังว่าจะไม่มีคนนะ กูเก็บกระสุนแป๊บเก็บกระสุนแป๊บใจเย็นใจเย็น ไปของไปของ ไอ้เหี้ย อะไรแป๊บๆ ไม่รู้วิ่งก่อนวิ่งก่อนไอ้เหี้ยวิ่งก่อน ตัวนี้วิ่งไปโหลดฝีไอ้เหี้ยทำอะไรวะ กระตุกเล็กน้อย โอ้ยเหี้ยมีเหี้ยอะไรเลย อะไรแป๊บๆอะไรแป๊บ โอ้ ปืนแม่งก็เบาเบาเหี้ย โทษปืนนั่นดิแล้วโทษปืนอะไรของกูเนี่ย ไอ้จะยิงดิกูอะไรของกู ไอสัตว์มันปืนเติมศูนย์หนึ่งวะโอ้ ไล่ล่ามันจะสู้มันไงวะถ้าไล่มันเนี้ย กูไปกลัวไปกระสอบทรายมันนี่แหละ เห็นแล้วเห็นแล้วใช่ไหม อยู่ไหนวะ เฮ้ยแป๊บแป๊บแป๊บ สวย สวยฮะพี่ เออ แม่งเล่นเองชมตัวเองอะไรวะเนี่ยเฮ้ยไอสัตว์เห็นคนแป๊บๆ อืมขอบคุณค่ะท่านสมาชิก ขอบคุณครับท่านสมาชิก ไอสัตว์แวบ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  อย่านะอย่าฆ่าเพื่อนกู หมายถึงเพื่อนร่วมเพื่อนร่วมทีม เฮ้ยไอสัตว์เห็นละ เห็นละเห็นละ ปืนแม่งก็ไม่ไล่ให้กูเลย เอาสัตว์มันมัน เอาไปไหนวะ อะไรเต็มอีกไอ้เหี้ย มันตายแล้วใช่ไหม ถึงหาไม่เจอ น่าใช่นะคิดอะไรมาก อะไรวะเนี่ย คืออะไร โอ้โหฝวมแปลงร่างโอ้โหเจ็ดน่าจะได้โอ้แปลงร่างออกมาไอ้สัส เอาไปมาไม่เห็นหน้าผมแล้ว <laughs> เริ่มเริ่มค่ำแล้ว เอาไปไหนหมดวะเฮ้ยไม่ใช่ พี่มีของเหี้ยอะไรเนี่ย กระสุนกูเหลือน้อยๆรีบไปหาก่อน เพื่อนเราใช่แม่งฟาร์มหมดแล้วเหรอ อยู่ห่างกันเป็นโลน่ะต้องรีบไปแล้ว <coughs> หวังว่าจะเหลือของให้กูบ้าง เอาชิบหาย อย่า ต้องชนะทีรอบนี้ คลิปแรกแพ้อ่ะโอ้อะไรวะ ผมยิงแรกผมยิงไปสู้มันอ่ะ เว้ยแน่ พยายามอย่าแลก พยายามพยายามลอยเฮ้ยไอสัตว์ต่อหน้าต่อตา ใช่ไหม เพื่อนแม่งตายอะไรวะ ไปรวมกลุ่มดีกว่าว่ะไม่น่าไม่น่าไป วิ่งเร็ววิ่งเร็ว เดี๋ยวมันจับร้อย เกม Free Fire ทำไมเล่นแล้วมันเครื่องร้อนจังวะ อะไรแป๊บๆอะไรแป๊บๆ ตายสิเว้ย ว้า เพื่อนกูฆ่าเหรอเอ้ยอะไรวะ เหี้ยโอ้ยช่วยกูด้วยวัยรุ่น กูยังไม่อยากแพ้ เอ้าไอ้นั่นมันยืนทำอะไรอ่ะ โอ้ จบสิ้นเลย ไม่ใช่มายืนทำอะไรกูเนี่ยทำอะไร เหี้ยกูตาย กูตาย ไม่คิดจะช่วยกูเลยแล้วอีกทีเดียวอีกทีเดียวเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ สองหนึ่ง วิ่งวิ่ง อะไรวะ มันเป็นอย่างเงี้ยต้องเพิ่มเรื่องก่อนหรอมั้ง ต้องเพิ่มเรื่องก่อน เอ้า เพิ่มไม่ทันละ ตายกู กูไม่รู้ว่าพูดอะไรบ้าง ไอชิบหายเอ้ย เอ้า นี่ชนะว่ะเจ๋งเจ๋ง เฮ้ยคนดีว่ะเฮียคนดีนะเนี่ยช่วยเอาช่วยเอาอ่ะ ผมเปิดเสียงไม่ได้นะผมฟังเขา กูกดผิดไปกูลนไอ้ กูกด อะไรมากดอันนั้นเสียอะเออ ไม่รู้อ่ะ อืมไปเดี๋ยววันที่สองนี่หว่า วันอะไรวะมันหมายถึง ไม่ทีมเราชนะแต่เออโอเค พี่ผมใครเข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งผมด้วยผมนะวันนี้ก็บ๊ายบายครับ